1 2 3 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft
โปเกมอน
ใน part ที่ 21 แล้วนะฮะ 21 นั่นแหละครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไว้ครับ
อืม ปีค่ะ
วันนี้เราสองคนนะฮะก็จะมาเล่นกันต่อเมื่อการไลฟ์การต่อสู้ครั้งที่ 4 ครั้งที่แล้วไป
ปีชนะเป็นครั้งแรกนะคะ
มัน peak มากเลยเว้ย ตอนแรกผมจะชนะแล้วเว้ยแบบเฮ้ยรูปเกมมานี่ผมชนะแน่นอนอ่ะ
พีคสุด
ทุกคนแบบโอ้ยพี่ไว้แม่งเกือบแล้ว
เออ งงอ่ะ
คืองงเหมือนกันคือแบบ
คือลิงไฟสู้กับลาปัสอะ
คือไม่จริงๆแล้วอะลาปามเป็นธาตุน้ำแข็งด้วย แล
อืม้
วไฟมันชนะน้ำแข็งด้วยไง โอ้โห
อ๋อ
ครั้งที่แล้วอ่ะถ้า
งงเลยครับ
ลิงไฟแม่งตัวสุดท้ายเลยแม่งทำพิษโอ้ย
พี่น้อง
part ที่แล้วเสียดายมากแต่ก็ไม่
ไม่เป็นไรขอชนะครั้งหนึ่ง
เป็นไรนะฮะ แพ้ชนะไม่สำคัญครับแพ้เป็นพระชนะเป็นมารฮะ
ฟุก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  แอะแอะมาใช้คำนี้แอะ แหม
พีคมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามดูนะครับเมื่อครั้งที่แล้ว เมื่อไลฟ์ครั้งที่สู้คนดูแบบ 1,500 กว่าคนนะสดถ่ายทอดสดคนดูเยอะมากนะแบบดีใจมากเลย
ใช่ เยอะมาก
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราดังนั้นเนี่ยทุกคนนะครับ คนน้องๆทุกคนที่ยังดู Minecraft อยู่เนี่ยนะครับ รับรองแน่ถ้าทุกคนยังดูผมอยู่แบบนี้ ยังสนับสนุนผมอยู่แบบนี้ ผมจะทำ Minecraft ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
คลิปต่อไป อืม
ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนจะเบื่อเลยแหละ ทำไปเรื่อยๆเลยนะฮะโอเคไหมวันนี้ทุกคนพร้อมลุยกันไหมครับ
ดี พร้อมลุยค่ะเดี๋ยว
โอเคฮะ
ขอเก็บของก่อนว้ามันหนักอะได้ของรางวัลมามันหนัก
โอเค โอ้ยเหรอ อ่ะตอนนี้วันนี้เนี่ยเรามีอะไรพิเศษด้วยแหละฮะไม่ใส่ไข่
อะไรเยอะ อะไรอะไร
พิเศษไม่ใส่ไข่
เออ
<laughs> โอเคก็อะไรที่พิเศษวันนี้ก็คือ เราจะไปปลุกฟิสกัน
ตก ว้าว
Freezer เราจะไปปลุก Freezer กัน
ว้าวว้าว
แต่เดี๋ยวก่อนเฮ้ย ต้นโปเกบอลเราไปไหนหมดวะ
ต้นโปเกบอล
ทำไมต้องโปเกบอลอะไรอย่างงี้ด้วยวะ
โปเกบอล
เฮ้ยต้นโปเกบอลหายหมดเลยหรือว่าเวอร์ชันนี้มันไม่ให้ปลูกโปเกบอลแล้ว
น่าจะใช่
อ้าวถ้าไม่ให้ปลูกเราจะโปเกบอลจากไหนอะ
ก็น่านะดิ
เดี๋ยวขอเช็คก่อนดิ
เช็คเรตติ้งหน่อยเบเบ้
เฮ้ยมีอยู่นี่ มีอยู่นะครับสงสัยมันหลุดไปแล้วมั้งมัน น่าจะเป็นเพราะว่ามันเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับมันก็เลยดึงพวก
หายไปเปล่า
หายไปเลยเดี๋ยวต้องไปหา
เดี๋ยวเราไปหาตามทางแล้วกัน
โอเคไป
ไป
เดี๋ยวเราไปปลูก Freezer กัน ไปเดี๋ยวไปตามมานะ TP ตามมานะ ไปที่ฟรีสเทพนะครับ โอเคตอนนี้ผม warp มาที่ฟรีเทพแล้วนะครับตอนนี้เรารอเช้าเนี่ยนะฮะรอเช้าอู้ สู้ปะ
ถูก
สู้อยู่เหรอ
ตายแล้วเร็วมากเลย
เฮ้ยเธอยังไม่ได้สู้กับบอสเลย
เอา
Earthquake ไปฮะโอ้โหย
เอา เอามาแย่งเฉย
<laughs> บอสตีแรงมากเลยอ่ะ นันตกอสจัดการให้เขาหน่อยสิตัวเอง โอ้ยเอาสิเอาสิ Hammer Arm ไปเมตากอส ปึ๊บสวยงาม
ได้อะไรบ้าง
ได้ Light Mail Premium Ball แล้วก็ Mega Punch
เธอ
โอเครอเช้าอยากให้มันเช้านะฮะมันต้องปลุกตอนเช้าอันนี้คือบีก็มี
ได้ได้ได้
Master Ball แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามี Master Ball นี้ก็ต้องแย่งกันจับแล้วแหละใครจะจับได้
แล้วใครจับอ่ะ
ก็แย่งกันจับไปเฉยแต่ว่าของ
อ้าวแล้วได้เป็นเจ้าของปะ
ไม่
อ้าวก็เปลืองมอเตอร์บอลดิ
เปลืองเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้ Master Ball จับเทพเพื่อเป็นของรางวัลอยู่แล้วเนี่ย
ก็ให้เธอจับไง
เอ้าเธอจะ
จะได้ไม่เปลืองมอเตอร์บอลเขา
เอ้าแล้วเธอจะเอาเป็นของตัวเองเหรอถ้าใช้ของตัวเองอะ
เปล่า
ขี้โกงมาก
<laughs>
แย่มาก
เอาแค่พูดเฉย
เย้เช้าแบ๊ว โหสวยงามมากเลยเธอดูหินตรงนั้นดิ
ๆสวยสวย
เฮ้ยอะไรวิ่งผ่านแวบๆเมื่อกี้ โอเคพร้อมยังพร้อมจะปลุก
แป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อน
โอ้โหเซลฟี่ต่างหาก
เธอหลบไป
ถ่ายรูปอีกต่างหาก
ถ่ายรูปโปกครับพี่น้องมา
อ๋อโอเคโอเคพร้อมแล้วนะ
มาพร้อมแล้ว
ขณะนี้เรากำลังจะทำการปลุกเทพ Freezer นะครับผมขอให้ทุกคนมาเป็นพยานกันในวันนี้นะครับ3
ทำทาดาทำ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 
2วิอะไรเนี่ย2 1ฟุบ
เฮ้ยอะไรมาเนี่ย
อุ้ยเอ้า มันให้สู้เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสวยอ่ะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะตอนนี้คือเอาเป็นว่าผมใช้ท่ากริกาเดแล้วกันนะฮะ
อยู่บนฟ้า เฮ้ยจับเลย
เอาฮะโอ
เดี๋ยว้มันตาย
ย อ่ะจัดไปฮะ Master Ball Freezer จงมาอยู่กับเราเถอะนะอาร์ติกุโนนะครับอุ้ยแต่มันสวยนะเมื่อกี้ดู skin แล้ว
สวยอ่ะตัวฟ้า
เฮ้ย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยฮะตอนนี้เราก็ได้
เรียบร้อยโรงเรียนโจร
เทพ ฮะ
เปล่า
อะไรของเธอตอนนี้เราก็ได้ Freezer มาแล้วนะครับกลับบ้านมาแล้วกลับบ้านมาแล้ว
อ้าวอ้าว
โอเคเดี๋ยวเราไปเอา Freezer มาชื่นชมหน่อยสิแต่ผมมีความรู้สึกว่า Freezer มันจะสวยกว่าชาวบ้านเขาเลยแล้วเนี่ย ใช่ไหมเธอ
ใช่ไหนไหนไหน
เดี๋ยวตื่นเต้นอยากดูดิ
ใช่
มา โอ้ยติด Freezer นี่ไง เดี๋ยวนะ
มันแช่ช่องฟิตจนเย็นเลยชื่อ Freezer เหรอ
เอาที่สบายใจอ่ะนะ
ปิดทำไมเนี่ย
มา โอ้ยฮึบวง อุ้ยทำไมปีกเฮ้ยทำไมปีกมันมีสองสีวะ
ไล่สีไงเฮ้ยทำไมมันหนีบเธออะ
อ้าว <laughs> ไง
เฮ้ยทำไมมันหนีบเธออะ
ก็มันหนีบไง
อ๋อบินได้
ก็บินได้ไงตกใจหมดเลย
ถ่ายรูปหน่อยดิเออถ่ายรูปหน่อยดิสวยสวยสวย เออ
ตกใจหมดเลยเธอตะโกนซะ
เอาเหรอขอโทษ
เฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ย
เป็นไง
อันนึงนะ
ยืนข้างไปน้อง
เออเนี่ยแหละ
เฮ้ยเป็น
เดี๋ยวตัดต่อเอา
มันทุกตัวเลยปะวะ
ทำไมอ่ะ
ที่แบบเป็นเทพแบบเนี้ยมันหนีบอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่นิ่งๆนะ
โอเคโอเคแหมเป็นดาราอย่างเงี้ยแหละนะมีแต่คนอยากถ่ายรูป <laughs> เท่อะ
ไม่เอาดีกว่า ไปถ่ายอ่ะไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยตัดเอาจะสวยกว่า
นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะลองไปดูตัวเทพสายฟ้าดิล่ะว่ามันจะหนีบแบบนี้หรือเปล่า ลองดูลองดู โอเคดูดิหนีบเหมือนกันไหม เพราะครั้งที่แล้วมันขี่ไง
อ๋อของเขาขี่อ่ะเหลืองๆอ่ะ
ไม่หนีบว่ะมันขี่ว่ะเธอเนี่ยดูดิ
เออ อุ้ย มาชนอีก
โอเคเดี๋ยวไปเก็บก่อนแซปโดสนะครับผม เก็บ โอเค
เขานึกว่าโปเกมอนอะมันหนีบเธอโดยที่ไม่ได้สั่งอะไร
อ๋อเปล่ามันเขาสั่งมันเองอะ
อ๋อ
โอเคครับก็ต่อไปเนี่ยนะฮะเราฮะ
เอ้ย เปล่าเปล่า
ต่อไปเนี่ยนะฮะเมื่อครั้งที่แล้วเราจำได้ว่าเราจับเอนเต้มาแล้วใช่ไหม
ใช
เมื่อตอน่ไลฟ์ดังนั้นเนี่ย part นี้นะครับเราจะกำหนดเลเวลโปเกมอนไว้ที่เท่าไหร่ดี80เอ้ย75ไหม
อุ้ยมันเก็บยากอ่ะ
ก็ใช้ลูกอมก็ได้ไม่เป็นไร
70 ไหม อ๋อโอเคโอเค
หรือจะ70ก็ได้แล้วแต่
อะไรก็ได้แล้วแต่
อ่ะงั้น75แล้วกันนะครับถ้าเวลไม่ทันก็ใช้เป็นลูกอมแทนแล้วกัน
โอเค
โอเคปะ
โอเค
โอเคนะฮะงั้นเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะมาหากราวดอนหรือเปล่า เฮ้ย
กาดอน
รู้แล้ว นี่ดีกว่าฮะเลคูซ่าดีกว่าครับไปที่Sunflower Plain อ่ะตามมา TP ตาม TP มาเลย
อ้าว
TP มา TP มา เดี๋ยวนะ Sunflower Plain ตรงไหน วะ
I have a pen
I have Plain นี่แหละฮะ Sunflower Plain ตรงนี้แหละครับผมจะเป็นที่เกิดของเลคูซ่าแล้วก็เซเลบี้หรือเปล่าถ้าผมจำชื่อ
อะไรบีบี
ถ้าผมอ่านชื่อถูกนะก็เซเลบี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองวิ่งวิ่งเล่นดูแถวนี้ก่อนเนี่ยเธอมาจับสะสมโปเกมอนกันดีกว่าวะ
อืม
เมื่อครั้งที่แล้วผมบอกผมจะสะสมไอ้ตัวนี้นะฮะเอาซะหน่อยครับไป
เฮ้ยตัวนี้แบบว่าดูดิ
ตัวไหน ตัวไหน
ชมพูสวยมากเลยอ้าวมันตายคู่เลยว่ะ
อ๋อเออนี่ ก็เจ๋งดิ นี่เขาจับไปนี่ไงน่ารักดิ
อืม
ไม่ได้เอาไอ้นี่มาว่ะ เดี๋ยวนะเอาเป็นควิกบอลไปแล้วกันครับผมไม่ได้เอาตัวเมโลวากมานะครับมันมีท่าฟอร์สวิปอยู่ โอเค เรียบร้อย โอ้ยไอ้นี่อยากสู้อ่ะแฮมริเบตไป เยี่ยม โอเคระหว่างนี้เฮ้ยมีผึ้งด้วยอ่ะ เวล48มันไม่เยอะไปว่ะ อยากจับเวลน้อยๆนะฮะเราเป็นนักสะสมโปเกมอนไอตัวนี้ก็ยังไม่ได้จับ เฮ้ยเดี๋ยวเธอรอนี่ได้ไหม
ได้ได้
อุ้ย โอเคเดี๋ยวกลับไป ไปเอาตัวมาลูวักมาก่อนนะครับเพื่อที่จะมาใช้ท่า False Swipe แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จ้ะ
คิดว่าวันนี้เราจะเจอเลโคซ่าไหม
น่าจะไม่
ทำไม
เพราะว่ามัน ไม่รู้
<laughs> คิดมุกไม่ออกเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
Desert Hill Biome เฮ้ยกราวดอนเกิดว่ะเธอ
ของเขาหรือของเธอ
ของเราของเขามา
กอดอนไหนวะ
กราวดอน โอ้โหไม่อยากจับ part นี้เลยอ่ะ พอ part นี้เราจับเทพไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
กอดอนคือตัวไหนอะ
กราวดอนไง เฮ้ย จะดีเหรอจับ part นี้รัวๆแล้วเนี่ย
เต็มเต้เหรอ
ไม่ใช่เอนเต้กราวดอนเกิดที่ทะเลทราย นั่นมันตัวแดงๆอ่ะ
อ๋อแดงแดง
ไม่ต้องย้ำน่าจะหายไปแล้วนะฮะ โอ้ไม่เจอว่ะกราวดอน โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ปรากฏว่าเราไม่เจอกราวดอนนะฮะ น่าเสียดายจริงๆเลยว่ะ ไม่เป็นไร TP เฮ้ยทำไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ
อ๋อตัวแมวอะไรไม่รู้
ตาย ปล่อยมันเถอะจับยากเราลืมเอาตัวแบบเวลน้อยๆมา มีแต่เทพๆอืม
อืม แล้วแต่นะ
แล้วแต่นะ เม่นไง จะใครล่ะ
อุ้ย จับโวโทบดีกว่าฮะ ตัวระเบิด
ทำไมทุกคนต้องเรียกชื่อโปเกมอนตามด้วย
ว่า
เม่นไงคิตตี้เงี้ย
ก็เธอพูดน้องก็เรียกตามเลย
<laughs>
เธอพูดว่าคิตตี้น้องก็เลยเรียกตามบ้าป่ะ ตั้งชื่อโปเกมอนได้กากมาก
เฮ้ยไม่เหมือนใครอ่ะเฮ้ยตัวนี้น่ารักดีแต่ไม่เอาหรอก
เดี๋ยวบินกลับบ้านก่อนนึงต้องไป คือรอบนี้เนี่ยนะฮะผมจะกลับไปที่บ้าน แล้วก็ไปเอาตัว อะไรวะเมโลวากมาแล้วก็เดี๋ยวไปที่ Sunflower Plain เหมือนเดิมนะฮะ เมโลวากเอามาแทนตัว
ตัวไหนตัวไหน
นี่
ตัวนี้
โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ Sunflower
Sunflower
โอเค
ไปหาอะไรอ่ะ
หาจับโปเกมอนแปลกๆไงจ๊ะ
อืม
ไอตัวนี้ยังไม่เคยนะฮะเอาแล้วฮะ
ขอด้วยดิ
จะไล่จับทีละตัวแล้วทีเนี้ยเอาแล้วทีนี้ก็ใช้ท่าโยนไอ้นี่ไปฮะ เอาตาบอล ตืดดอลซีดอลซีจับได้ไหมตืดตืดตืดโอ้โหได้ไหม
ตีดืด
ไม่ได้นะครับเอาได้เว้ยว้าวเรียบร้อย
อ้าว อ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะดิกวิก
เล็กเล็ก
เธอดูดิ
ไหนตัวเล็กจัง
เล็กมากอ่ะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้ยโปเกมอนเยอะจังอ่ะที่เนี้ย
เออเยอะมากอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อมนุษย์ เฮ้ยง
มนุษย์
ู เห็นแล้วอยากสู้
สู้กันเลย งูเนี่ยนะ
ใช่
นี่โปเกมอนแปลกๆบ้างไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ก็แปลกนะ แต่เธอแปลกกว่า
โอ้
เนี่ยน่ารักงกิงอ่ะ
ตัวอะไร
เนี่ยเท่ดีอ่ะ
ไหนวะ ไหนวะนะสู้กับตัวอะไรอะ แมวเหรอ
โยนไม่ได้มันเหมือน
หุย
อะไร ตกตึก เออ
เออตกมาแบบอย่างอนาถเลยอะ
น่าสงสารเนาะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห
มันตายเลยจับยากจัง เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะเอ้ยอย่าชน หน้าอะไรอ่ะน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 ่ะ
ไหน
น่ะ
ไหนอะ
ดำดำอ่ะ
ไอรอน
ฐาน
ถ่านไงไอรอนไง
อ๋อ skin มันแปลกอ่ะก็เลยงง
ใช่ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย ฟอร์สวิปเรียบร้อยสกิตตี้ชื่อสกิตตี้ด้วยเป็นไงเธอไม่สนใจอ่ะ
อะไรก๊อปอ่ะคิตตี้เหรอ
มั่ว
ก๊อปอ่ะ
ก๊อปบ้าอะไรเธออะไรก๊อปเขาเอาไปตีไปตีตื้อดืดตื้อดืด
เอ้า น่ารัก
ตื้อดืด
เฮ้ยเจอเหมียวเหมียว
ได้อยู่แล้วเรียบร้อยครับผมมันจับง่ายมากเลยอ่ะเพราะว่าเราตีจนเลือดมันเหลือนิดเดียวไงฮะมันเลยจับง่ายเฮ้ยบอสป่ะน่ะ นายคือบอสใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย
เย้
เอาซะหน่อยแล้วกันนี่รีเจนสกิตที่เป็นบอสนะฮะตัวนี้ Hammer Arm ไป ปึ๊บ โอ้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับโหเจอ Hammer Arm ไปโอ้ได้ของดีมาเพียบเลย
แบ่งมั่ง
ไม่ให้
งกอ่ะ
เพิ่งรู้ไง
บ๊ายบาย
โอเค เนียส เราจะสะสมโปเกมอนนะครับแต่ก่อนเราต้องวิ่งเล่นก่อนนะนี่เธออยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน
เอาไปทำอะไรอะ
อะล้อเล่นอะอยู่บ้านอะล้อเล่น
อะไรของเธอวะ
อยู่ที่เดิมอ่ะเพิ่มเติมคือช็อกโกแลต
อะไรคือช็อกโกแลต
เปล่า
ฮะ
ไม่มีอะไร
<laughs> เห็นว่าสู้ไอ้ตัวนี้หลายทีนะอยากจับมากไง
เอ้ยจับไม่ได้อีกแล้ว
อยากจับมากขนาดนั้นเลยมานี่ตามมา
กลับบ้านเหรอ
นี่ไงตัวเวล9เนี่ย ไม่รู้ว่าออกมา ใช้ท่า False Swipe นั่นเลยฮะ
เฮ้ย อ๋อ
โยนอัลต้าบอลไปครับผม
อยู่ไหนอะ
ตื้อดืดตื้อดืด
เจออีกแล้ว
ตื้อดืด เรียบร้อยครับโอ้โหจับง่ายมากลูกเดียวปิ๊งลูกเดียวปิ๊งปิ๊งเลยฮะปิ๊งเลยจังหวะนี้ปิ๊งเลย
โอ้
<laughs> อยู่ไหนแล้วอ่ะโอเคเห็นแล้ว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 
อยู่ที่เดิม
อันนี้ทำไมเราชอบมาตอนมืดตลอดเลยวะเนาะ
ตัวอะไรอ๋อ
ชอบมาผจญภัยตอนมืดตลอดเลยอ่ะ
ก็มันมืดไวไง
เฮ้ยโซโลอาร์คนี่นะ
อะไรนะอะไร
โซโลอาร์คต้องไม่เธอจับได้ <laughs>
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
โหดนะเว้ยทำเป็นเล่นไป
ตัวนี้จะเปลี่ยนร่างป่ะตัวชมพูเนี่ย
น่าจะมีเปลี่ยน
เขาจะเก็บคอลเลกชันสีชมพู
เรื่องของเธอเลย
<laughs>
<laughs> นี่ไงนี่ไงน่ารักเนี่ย
ไม่เขาจะเก็บคอลเลกชันสีชมพู
ไอ้นี่ก็น่ารักสีชมพูเหมือนกัน
แบบชมพูทั้งหมดเลย
อันนี้ก็สีชมพูเนี่ยไม่สนใจเหรอ
จับได้แล้ว ไหนชมพูไหน
เนี่ยที่เขาสู้อยู่เนี่ย ที่มีเขาเห็นปะ
ไม่ชมพูตาบอดสีแล้วเนี่ย
<laughs> ไปไปไป
เอาต่อไปทางไหนล่ะ
ว่าน่าจะเวลไม่ทันอะดูเหมือนเราต้องใช้ลูกอมอ่ะ
ใช่ก็เล่นไปก่อนแล้วกัน
น่าจะต้องใช้ลูกอมมาดูจากการเก็บ
เล่นไปเวลไปแล้วก็ตอนสุดท้ายค่อยใช้ลูกอมแล้วกัน
อ่าฮะ
น้องอนุญาตแล้ว
โอเค
เฮ้ยอะไรอะข้างบนอะ ข้างบนนั่นอะอ๋อมดเอ็ก
หมดเอก
เฮ้ย ขึ้นไม่ได้
ไปไหนอะ ไปไหน
ไป ไป ไปไกลๆ
ไป
เฮ้ย
<laughs> กวนตีนเหรอ
นี่
ไปไหนจะเอามดเอ็กกับเพิ่งเคยจับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
สู้
อ๋อ
เฮชบัตไปฮ่อ ไอซ์บีมฮ่อ
เฮ้ยแถวนี้มดเอ็กเยอะว่ะ
จะเลือกนาย
เฮ้ยเช้าแล้วไปที่ซันฟลาเวอร์มาทำไมตรงนี้
มาแล้ว อ้าว ก็อยู่ติดกันน่ะ
มาเร็ว
ลงมาแล้ว เธอเจอด้วงบักเอ็กนะ
ไหน ดวงบักเอ็ก เป็นยังไงวะ
ตัวใหญ่บักเอ็กอะ
อ๋อ
นกบินเต็มเลย อย่าตี อย่าตี
<laughs> ไปไหนอะ
หนี ตามมาได้ไงอ่ะ
อีกแล้วหนีอีกแล้วใช้อีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่ได้หนี
ใช้เมตากอดบินหนี เธอมาแข่งกันปาบอลใส่นกตัวที่บินอยู่นี่ไหม
ได้
ใครปาโดนชนะ
นับ 1 ถึง 3ก่อน
1
อย่าเพิ่งเธออยู่ใกล้กว่า
2
3
3เฮ้ย เอ้ยเอาไม่โดน
เจอแล้
โดนเหรอ
วโดน
เอ้ยขี้โกงอ่ะ
ไม่โกงเขาเรียกว่าแม่นเว้ย
<laughs> โอ้ย ไปไหนมานี่
อ้าวไม่ไล่เหรอ
ไม่ได้จะวิ่งทำไมให้มันเยอะแยะเนี่ย เฮ้ยเธอ
ฮะ
โปเกมอน
แล้วไง
ดูดิ
อะไร
หางยาวเฟ้ยผิวไผเหมือนสายน้ำ
เห็นหลายรอบแล้วตัวเนี้ย
<laughs>
เขาเรียกว่าตัวกระรอก
มันเริ่มไม่ค่อยมีอะไรจับแล้วนะเนี่ยรู้สึก
มันก็มีแต่เราไม่เคยเห็น
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวเธอต้องจับ
โปเกมอนไง
เจเมโจได้ เจเมโจได้
อะไร เฮ้ยน่าสนใจ
เฮ้ยค้าง เฮ้ยโอ้โห รู้
<laughs>
เออจับไม่ได้หรอก จับไม่ได้หรอกขอให้จับไม่ได้ขอให้จับไม่ได้ นิสัยไม่จับไม่ได้จับไม่ได้
ปิ้ง
โอ้ย
ปิ้ง
นิสัยไม่ดีว่ะ
บางทีมันอาจจะกลายร่างกลายเป็น เทพก็ได้เฮ้ย่
ไม มีอ่ะ เธอสนใจอาบอกปะอาบอก
เอ้ยคนนี้สวยจัง มาคุยกับคนนี้หน่อยดิ
มันต้องสู้ไหมฮะ
สู้ไหมล่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ก็สู้ไหมล่ะ
ไปดูซิไปดูซิ เขาหน้าตาแปลกๆนะฮะ
ไปว่าเขาสิ
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยน
เฮ้ย เฮ้ยหมาหูแต่เวลเยอะไปหน่อยวะ
ทำไมต้องเรียกอย่างนั้น
เอา <coughs> ก็ไปดูหน้ามาเลย
ตามด้วย
ฮอปปี้ครับ ใช้ท่า False Swipe ไปฮะแล้วก็ใช้เป็น Ultra Ball นะครับในการจับปึ๊บ
ปึ๊บ
อ้าวเฮ้ยฮอปปี้มันเพิ่มเลือดเฉย
ว้าวต้องเก็บไว้ตัว
แต่ก็จับได้อยู่ดีนะครับผมแม่เป็นไงล่ะ
ว้าว
เธอเราต้องเก็บไอ้เนี่ยอะไรนะ
แล้วเยอะ
ต้นไผ่ ต้องเก็บต้นไผ่
เออ
เก็บไปทำอะไร
เธอ
เก็บไปทำอะไร
เก็บไป ทำไม เก็บไปทำไมคนเรา
เธอต้องเก็บต้องเก็บไหมฮะ
เก็บไปทำไม
เธอบอก ก็เธอบอกต้องเก็บต้องเก็บอย่างเงี้ย
มันคนละ part
<laughs> อยู่ไหนอะ
นี่จับตัวชมพูอยู่มันเวลสุเวลต่ำไปอะจับไม่ได้
<laughs> เสียใจด้วยครับคุณไม่มีท่าฟอร์สวิป
จะเจ็บคอลเลกชันเป็นสีชมพู แล้วก็ทำปกสีชมพูฟุ้งฟิ้งมาก
<laughs> ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยเจอตัวแปลกแล้ว
อุ้ยจับได้แล้วอุ้ยเจอวัวที่มี ตัวสีชมพูด้วย
<laughs> นี่เห็นอะไรสีชมพูไม่ได้เลย
ใช่คอลเลกชันสีชมพู
โอ้ ไม่ระวัก
ไม่เอามันไม่น่ารักอ่ะ
ใช้ท่าฟอร์สวิปเรียบร้อย
เราต้องเก็บที่มัน้น่ารักด้วย
ใช อัลต้าบอล ตืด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  ปิ้ง
ปิ้ง
นานอันนี้ได้เรียบร้อยครับผมแม่โหดจริงๆไปไหนอีกเนี่ย
อยู่แถวนี้แหละนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นไหม
ไปทำไมตรงนั้นน่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โกงใช้ดาบ
<laughs>
โกงมาก
ไปไหนอ่ะอุ้ยดอกทานตะวัน มันหันไปตรงแสงแดดด้วยเฮ้ยดูดิ
ว่ายดิ ไหน เออ
เห็นไง
ดูดิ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 
อุ้ยอุ้ยอะไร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  อะไรแล้วก็หนีด้วยโปเกมอนโอ้ กาก เดกูซ่าจะเกิดไหมเนี่ย <laughs>
ถือปลาไว้ทำไมอ่ะ กลัวใครแย่งเหรอเฮ้ยอ่ะ กลัวใครแย่งปลาเหรอ
ไปไหน
อยู่ไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอ้บินได้ไกลเลยอ่ะ อยู่ไม่ไหว คนเดียว
เฮ้ยทางนี้มีทางเข้าเหมืองด่ะเธอ
เหรอ
มาดูเด้อ
อืม
ดูเด้อ
อ๋อ
เนี่ยเข้าไปเลย
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เข้า
เออ เราไม่ลงจากเมทากอสเด็ดขาด
<laughs>
ต้องกินก่อน
เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีแกโหแต่เวล36อ่ะจับไว้ก่อนดีกว่า น้องเป็ด เป็ดถือไอ้นี่ เขาเรียกว่าก้านอะไรวะ
ตามปู
ไม่ใช่ ฟอร์สวิป ไม่ตายด้วย เลือดไม่แดงฮะไม่เป็นไรอีกทีหนึ่งเรียบร้อยฮะ ใช้เป็นอัลตาบอลครับ ปึ๊บ เรียบร้อยอยู่แล้วเลือดเหลือแค่นี้ จับไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ตืดตืดเรียบร้อยโอ้ยโอ้ย แล้วบินทำไมไม่เดินลงมากับพื้น ไม่ไปเดินลงกับพื้น
ตัว
บินอยู่นะบินอยู่นั่นแหละ
ไอตัวเนี้ยอยากจับมันตัวกังหันอะ
ก็จับดิ
จับไม่ได้สักที
ก็บอกให้หาท่า False Swipe มาใช้ ไม่รู้ว่ากันมี
ใช้มาสเตอร์บอลจับเด็
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ล้อเล่น
โอ้โหแต่บอลจับเนี่ยแหละ ให้ได้ง่ายก็ไม่เห็นค่าไง
ไม่ใช่เอาไว้จับเทพนะคะ
<laughs> จับเขาเนี่ยเขาเป็นเทพ
อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะ ผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็ เล่นมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ วันนี้ผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าเกิดชอบคลิปอย่าลืม
กดไลค์
กด
Subscribe และกดแชร์ด้วย
แล้วก็กด นะครับผมก็วันนี้เราสองคนก็ ต้อง
ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ เย
บ๊ายบายค่ะ
้เจอกันใหม่ part หน้าครับ
เจอกันใหม่นะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเนอะ อย่าตี